สวัสดีค่ะแซ่บยั่วบายบุ๋มมาแล้วจ้า วันนี้บุ๋มก็พาเพื่อนๆมาทำเมนูอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ บุ๋มจะกินกับ ปลาแซลมอนเนาะทุกคน ก็เริ่มจาก การทำน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมี พริกแดงค่ะ กระเทียมนะคะ แล้วก็ รากผักชีค่ะ มะนาว น้ำปลา น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมดองนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า เริ่มจากใส่กระเทียมแล้วก็พริกที่เราหั่นไว้นะคะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จะปรุงเลยนะคะ 2 ช้อนนะคะ ไม่ต้องพูนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปตัดความ หวานของน้ำตาลทรายนะคะ มันจะหวานคนละแบบเนาะ แล้วบุ๋มก็จะใส่กระเทียมดองด้วยนะคะ แล้วก็น้ำด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากได้เลย แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ วันนี้บุ๋มก็ใช้ประมาณ 2 ลูกค่ะ ลูกก็ไม่ใหญ่นะคะ ลูกก็ เล็กมากนะคะ <laughs> ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาอร่อยอร่อยนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ยี่ห้ออะไรแล้วแต่เลย ตามด้วยผงชูรสค่ะ ชูรสก็ใส่ประมาณนี้นะคะ ถ้าใส่หลายก็แซ่บหลาย ตามด้วยน้ำเปล่าจ้า น้ำเปล่าก็ใส่ไปไม่ต้องเยอะก่อนนะคะ น้ำเปล่าแบบต้มสุกนะคะ ปิดฝาแล้วก็ กดเลยจ้า ชิมรสก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสิร์ฟได้เลยจ้า เทเลย อุ้ยสีน่ากินมาก นี่เลยทุกคน น่ากินจริงๆเลย แล้วบุ๋มก็จะโรยด้วย ต้นหอมนิดเดียวนะคะ ต้นหอมเล็กน้อย โรยด้วยต้นหอมค่ะ โอ้ยน่าทานมากๆเลย อันนี้ทำ จิ้มกับอะไรก็อร่อยนะคะ บุ๋มชิมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของ ปลาแซลมอนกันค่ะ เดี๋ยวมาแล่ปลาแซลมอนกันเลยทุกคน <laughs> บุ๋มลองหลายรอบแล้วนะคะ รอบนี้ก็จะมาลองอีกนะคะ <laughs> เราก็ ไม่เคยเนาะทุกคน มีดก็ไม่ค่อยคมแล้วเราก็ ไม่เก่งด้านนี้ ได้อยู่รอบเนี้ย โอเค เย้ ได้แล้ว บุ๋มดึงก้างออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น โอ้ยทุกคนดึงก้างกว่าจะออกนะคะ ใช้เวลานานมาก เราไม่ชำนาญเนาะ หั่นตามใจชอบเลยนะคะ ชิ้นหนาชิ้นบาง อันนี้หั่นชิ้นหนามั่งดีกว่า มีดคือต้องคมนะคะ อันนี้มีดไม่คม เดี๋ยวไปเปลี่ยนมีดก่อน เดี๋ยวลอง มีดอันนี้คมหน่อย ทำให้ปลาของเราเป็นชิ้น ที่จริงเขาหั่นทางไหนบุ๋มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทางนี้มั้งเนาะ เนี่ยลายสวย ทางนั้นลายไม่สวยเลย ว้าว นี่เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้ของเรา เดี๋ยวเราก็จะมาทานเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บุ๋มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ปลาแซลมอนแบบน่าทานมาก อันนี้เขาเรียกปลาส้มนะคะ พร้อมน้ำจิ้ม สุดยอด